และนี่ก็คือรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรถไฟคันนี้ไม่มีอะไรสามารถหยุดมันได้ นอกจากว่าน้ำมันหมดหรือว่าสิ่งอื่นที่เราคาดไม่คิด อาทิเช่น รางรถไฟขาดเป็นต้น <laughs> รางรถไฟขาด <laughs> โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยสุดการ VictoryCast นั่นเอง รายการนั้นให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราผม VictoryCast นั่นเอง เกมเรื่องกำลังชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองเย้ แล้วก็วันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่ในคอนเซปต์ของเรานั่นเองนั่นก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้า Minecraft มีรถไฟนั่นเองนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัวเกม Minecraft มันก็จะมีรถไฟมาให้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าภายในวันนี้นะครับ เราจะทำให้รถไฟภายใน Minecraft เนี่ยมีมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ให้มันมีมิติมากกว่านั้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟไอน้ำนะฮะ หรือรถไฟที่มันใช้พวกถ่านนะครับ หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็มีเหมือนกันนั่นเอง มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมไม่พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าตรงนู้นน่าจะเป็นสถานี <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูสถานีกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะมีอะไร เอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรฮะคุณผู้ชม อืม รู้สึกว่ามันจะมีบล็อกเรืองแสงด้วยนะครับ ว้าว น่าสนใจจริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเกี่ยวกับคอนเซปต์นี้นะฮะสามารถทำการกดการ์ดด้านบนขวามือได้เลยเพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับ เนื่องด้วยว่าเรากำลังเล่นอยู่ในรูปแบบของ Survival นะครับทำให้เราเนี่ยต้องทำการหาอาหารไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะอาหารลดก็เป็นได้นะครับ เวลาที่เราเนี่ยกำลังท่องเที่ยว <laughs> นะฮะโอเค ตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ภายใน part นี้ผมคิดว่าเราคงอาจจะไม่ต้องหาอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ เพียงแค่ว่าหาอาหารก็น่าจะพอแล้วนะครับ ว่าผมคิดว่าตรงสถานีเนี่ยคงอาจจะไม่มีอาหารต้อนรับเราอยู่แล้วนะ ส่วนมากน่าจะมีแต่พวก เอ็น พี ซี นะฮะ หรือจะเป็นรปภทำนองนี้นะฮะ น่าจะรอต้อนรับเราอยู่นั่นเองนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ผมได้อุปกรณ์มาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอืมผมคิดว่าผมจะเอาไม้ไปด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้เอาเป็นเชื้อเพลิงนะฮะในการเผาอาหารนั่นเองนะครับ โอเคฮะหมดแล้วเหรอ โอ้โห รู้สึกว่าโอ้ มีสะพานเนี่ยคุณผู้ชมแหมสุดยอดครับ รู้สึกว่าเวอร์ชั่นนี้น่าจะมีเนื้อแกะอยู่เนาะ เออ ไม่ใช่ว่าได้ขนอ้าว ไม่ได้เนื้อแกะนะฮะ ผมนึกว่ามันจะได้เนื้อแกะด้วยนะครับ เอแบบนี้เหมือนว่าจะเห็นวัวนะ ใช่วัวหรือเปล่า ไม่ใช่ เออใช่จริงๆด้วยนะฮะ ไปกันนะคุณผู้ชมนะ มีวัว มีวัวนะฮะ ตรงไหนมีวัวตรงนั้นมีผม เนี่ยวัวกับผมนี่ขาดกันไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวตาย <laughs> ได้มาเรียบร้อยนะฮะอย่างแรกเลยคือเราต้องทำการหาไม้ก่อนอ่าว่าเราจะหาเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับเอาไว้ทำการเผาอาหารของเรานะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าตรงสถานีมันจะมีเตาเผาหรือเปล่านั่นสิประเด็นของผมนะฮะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแหละเออในอันนี้ในความคิดนะผมคิดว่ามันน่าจะมีแน่นอนนะครับหรือไม่งั้นเราก็คงต้องหาอุปกรณ์เพิ่มนะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคฮะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้ไม้มาหกบล็อกด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเอาไปเพิ่มดีกว่าเนาะไอ้สักต้นนึงละกันนะเอาไอ้ต้นแคต้นนี้ไปก็พอแล้วนะครับแต่รู้สึกว่ารถไฟมันจะใช้ถ่านนะฮะถ้าเกิดใช้ถ่านนั่นหมายความว่าผมก็คงต้องหาถ่านใช่ไหมแต่ถ้าเกิดภายในกล่องนะฮะถ้าเกิดตรงนั้นไม่มีกล่องนะก็น่าจะมีถ่านรอรับเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคทำการคราฟเลยอ่าทำการแปรรูปไปให้หมดนะฮะโต๊ะคราฟผมก็น่าจะมีแล้วนะแต่ไอเตาเผานี่ผมไม่มั่นใจเลยนะครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ตรงนี้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้โอ้นี่เป็นรางนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ map ตัวนี้นะฮะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างใต้ description แล้วนั่นเองซึ่งผมก็ลืมบอกไปนะครับโอ้ทางนี้ก็มีรางนะคุณผู้ชมนะเป็นสะพานไปเลยนะฮะสุดยอดโอ้โหมันเป็นเนินขึ้นไปเลยนะฮะถือว่าเป็นการเพิ่ม option ที่มันดีมากกว่าเดิมนะฮะปกติแล้วมันคงไม่มีสะพานขึ้นไปในรูปแบบนี้ <laughs> นะฮะเอ้ยสวัสดีครับลุงโอ้โหเดี๋ยวกันนะทำไมลุงหน้าคุ้นๆ ลุงหน้าคุ้นๆนี่เนี่ยโอ้โหใส่ชุดทองเอาจุ <laughs> ลุงคนนี้ก็หน้าคุ้นๆนะฮะเอ้สวัสดีครับลุงแอบผมอยากไปขึ้นรถไฟนี้ผมต้องขึ้นไปตรงไหนเนี่ยอ๋อเอ็งอยากขึ้นรถไฟเหรอเอ็งลองหันไปข้างหลังสิโอ้ข้างหลังนะฮะคุณผู้ชมอ๋อเห็นเห็นแล้วลุงด้านหลังมันก็มี เอ็น พี ซี อยู่ยืนอยู่คนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆโอ้ตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าชานชาลาไอ้หนุ่มเอ็งไปรอตรงนั้นเลยนะเดี๋ยวรถไฟก็มาเองอ๋อขอบคุณมากครับลุงแม่ลุงนี่ใจดีจริงๆเลยนะครับและสวิตช์นี้คืออะไรเอ่ยคุณผู้ชมสลับรางเหรอเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันไม่มีรางแยก <laughs> จะสลับยังไงก็ไม่รู้นะครับอู้ว้าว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 ตรงนี้มีอะไรด้วยนะฮะผมคิดว่าคงต้องมาหาถ่านในนี้แน่นอนเลยนะครับโอ้โห มีบันไดรอด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันชันขึ้นไปแบบนี้ <laughs> ทำไมมันชันขึ้นไปแบบนี้นะฮะโอ้มีทางมานี้ด้วยนะครับดูจากรูปแบบแล้วโอ้โหน่าจะสุดยอดน่าดูเลยนะครับอุ้ยมีด้านล่างด้วยฮะมีอุโมงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับโอ้ยมี เอ็น พี ซี ตัวนึงครับคุณผู้ชมนะฮะเมื่อกี้มันเป็นพวกคุณเท่านั้นนะฮะอันนี้เป็น เอ็น พี ซี เป็น เอ็น พี ซี จริงๆเลยนะครับโอ้โหประดับด้วยรถไฟเลยนะฮะมีสีแดงสีเขียวสีดำนะฮะแล้วก็ดำแดงเขียวนะฮะโอ้โหนี่มึงมาเรนโบว์เลยไหม หน้านี้มันเหมือนรถไฟจรวดความเร็วสูงเลยนะฮะ อันนี้เป็นรถไฟเหมือนหนังเรื่องตองเจ็ดเลยคุณผู้ชมเคยดูไหมรถไฟเรื่องเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะที่รถไฟมันคลาดเคลื่อนนะฮะทำให้รถเนี่ยมันหลุดนั่นเองนะครับหรือง่ายคือรถไหลนั่นแหละนะครับโอ้โหหนังเรื่องนั้นสนุกมากเลยนะครับและนี่มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> มึงจะไปดวงดาวเนี่ยโอ้โหมึงใส่ชุดแน่นขนาดนี้นะฮะรูปแบบหุ่นแล้วมันเหมือนกับว่ามันกำลังใส่เป็นรปภเลยนะฮะใช่หรือเปล่าวะคุณผู้ชมอู้ใช่จริงๆด้วยนะครับแล้วตรงนี้ก็มีการประดับประดาวนะฮะติดรูปพงรูปภาพไปนะครับมีกล่องด้วยว้าวสวัสดีครับลุงไอ้สวัสดีหนุ่มเอ็งต้องการอะไรเออลุงครับพอดีผมเนี่ยอยากสมัครเป็นคนขับรถไฟผมต้องทำยังไงครับอ๋อง่ายๆเลยไอ้หนุ่มเห็นชุดด้านหลังไหมอ๋อเห็นแล้วคุณลุงไอ้ชุดที่มันเป็นเหมือนอวกาศนะนะโอ้ยไม่ใช่ชุดข้างๆสิอ๋อชุดเนี้ยนะลุงอ่าถูกแล้วชุดนี้แหละคือรปภขับรถนั่นเองไอ้หนุ่มเองจงไปใส่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงไม่คิดจะกรอบแบบฟงแบบฟอร์มไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้ไม่มีหน้าอย่างไอ้หนุ่มอย่างนี้นะลุงคิดว่าลุงคงหาได้ตามสี่แยก <laughs> โอ้ลุงแม่งดูถูกว่ะโอเคฮะทำการใส่เลยครับคุณผู้ชมอ๋อ โหเริ่มเท่ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะฮะเอ๊ะลุงลุงลุงสีสีน้ำเงินปีขนาดนี้นี่ขึ้นรถไฟได้ด้วยเหรอครับโอ้ยขึ้นได้เลยใส่ได้ยังเขียวปีเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยครับลุงเออแล้วรถไฟอยู่ไหนล่ะครับลุงหรือว่าผมต้องทำการทุบป้ายออกมาอ๋อรถไฟเหรอไอ้หนุ่มเอ็งเห็นกล่องด้านขวาลุงไหมไหนครับลุงไม่มีเลยฮะมีแต่โต๊ะครับโอ้ยไม่ใช่ด้านขวาของลุงด้านขวาของลุงไม่ได้ด้านขวาของเองอ๋อ ข้างนอกก็คือกล่องเนี้ยนะคุณลุงใช่ไหมเอ้ยหันมาคุยกับผมดิอ่ากล่องนี้ใช่ไหมคุณลุงแม่นแล้วกล่องเนี้ยแหละมีรถไฟอยู่อ๋อโอเคฮะอู้หู ภายในกล่องนี้มีรถไฟไอ้น้ำแล้วก็รถไฟปกติเดี๋ยวกันนะรถไฟปกติ <laughs> รถไฟปกติเป็นยังไงวะแล้วก็รถไฟฟ้าความเร็วสูงอู้หูสุดยอดเลยฮะลุงแล้วไอ้เหล็กเนี่ยเอามาทำอะไรครับคุณลุงอ๋อเหล็กนั่นน่ะเหรอเอาไว้ขับเป็นถังน้ำไงล่ะเพราะรถไฟส่วนมากมันจะขับเคลื่อนด้วยถ่านแล้วก็น้ำถ้าเกิดมีถ่านอย่างเดียวจะทำให้รถไฟมันร้อนพอร้อนมากมันก็จะระเบิดนั่นเองว้าวคุณลุงเริ่มมีหลักการแล้วนะฮะและสุดท้ายแล้วคุณลุงมันคืออะไรอ๋ออันสุดท้ายนั่นเหรออันสุดท้ายเป็นเชือกเอาไว้โยงระดับโบกี้อย่างเช่นไอ้หนุ่มเองอยากเชื่อมโบกี้หนึ่งกับโบกี้สองไอ้หนุ่มก็ต้องใช้อันนี้แหละอ๋อ ผมเข้าใจแล้วคุณลุงโอ้โหเป็นการเข้าใจที่อย่างง่ายดายมากแล้วผมต้องทำอะไรเพิ่มไหมไม่ต้องทำแล้วแต่สิ่งที่หนุ่มต้องไปหามาก็คือฐานนั่นเองอ๋อโอเคครับคุณลุงคุณลุงมีโต๊ะคราฟใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวผมขอยืมก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเราน่าจะคุยกับคุณลุงรู้เรื่องแล้วนะฮะแล้วคุณลุงบอกว่าเราต้องไปตามหาถ่านมานั่นเองนะครับโอเคครับลุงเดี๋ยวผมไปหาถ่านมาก่อนนะรู้สึกว่าแถวนี้จะมีอุโมงค์อยู่ เนี่ยแน่นอนแล้วคุณผู้ชมต้องเป็นอุโมงค์นี้นะครับแวบเข้ามาเลยจ้าว้าวรู้สึกว่ามันจะมืดมากเลยนะฮะแต่เท่าที่ผมมองดูก็เหมือนกับว่าจะไม่มีโคเลยนะฮะไม่มีโคเลยเราสามารถใช้ไม้ได้ไหมเออน่าจะใช้ไม้ได้นะฮะน่าจะใช้ได้นะแต่ผมไม่รับประกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแถวนี้มีอุโมงค์ไหมคุณผู้ชมไม่มีแล้วนะฮะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำการอ่าขุดหินดีกว่านะครับเพื่อทำการทำขวานหินนั่นเองนะครับแล้วเราค่อยไปตัดไม้กันนะฮะทำการขุดมาเลยนะฮะแล้วก็ทำการกลับไปที่หาคุณลุงก่อนนะฮะคุณลุงครับเออพอดีผมหาโคไม่เจอครับลุงผมสามารถใช้ไม้เป็นโคได้ไหมครับโอ้ลุงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะไอ้หนุ่มแต่ว่าหนุ่มลองทำดูแล้วกันมันอาจจะใช้ได้โอเคครับลุงแหมถือว่าเป็นการประยุกต์ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมทำการคราฟขวานก่อนเลยละกันนะครับโอเคครับคุณลุงหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะเอารถไฟมานะฮะเป็นรถไฟไอ้น้ำละกันนะคุณผู้ชมที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับแล้วรู้สึกว่าเตาเผาก็ไม่มี โอ้ยเป็นอะไรที่โคตรพีคเลยนะฮะเตาเผาไม่มีนะครับแล้วก็เราก็ต้องใช้ไม้ใช่ไหมโอเคฮะเราต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับเออเอาไม้ฝั่งไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมฝั่งนี้ดีกว่านะฮะรู้สึกว่าไม้ฝั่งนี้จะมีเยอะมากๆเลยนะครับเอาต้นนี้เลยละกันเนาะเอาเป็นต้นเดียวก่อนละกันเนาะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับแต่เกิดใช้ได้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะเราได้ไม่จำเป็นที่ต้องหาพวกโคเลยนั่นเองนะครับโอ้ลุงครับผมจะไม่ไหวแล้ว โอ้โหอาหารผมจะหมดแล้วลุงโอ้โหตายแล้วฮะคุณผู้ชมโอเคฮะหลังจากนั้นเราก็ต้องอู้เดี๋ยวก่อนนะเราต้องมีเตาเผาก่อนใช่ป่ะแล้วคือเตาเผาผมไม่มีนะฮะโอ้ my god เตาเผาไม่มีนะฮะเราต้องกลับมาเอาหินก่อนนะครับโอ้โหเอาซะเยอะด้วยนะครับรอบนี้โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะเอาไปกันนะฮะปึ๊บเอาเรียบร้อยฮะแยบนิดนึงนะเอาขวานไปด้วยแยบไม่นิดนึงนะฮะเพื่อจะได้เอา pickaxe ไปด้วยเลยนั่นเองนะครับดูจากสภาพแล้วเราคงต้องอยู่กับคุณลุงอีกนานนะฮะคุณลุงครับมีอะไรให้ผมแลกไหมเอ่ยโอ้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ <laughs> ผมต้องไปหาหินมรกตจากไหนล่ะลุงโธ พูดไปเรื่อยนะครับโอเคครับครับ stick ปุ๊บแล้วก็ทำการ craft เป็น pickaxe เลยนะฮะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอ่าตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะโอเคแล้วนะครับต่อไปเราก็คงจะต้องใช้อ่าเตาเผาใช่ไหมเพื่อทำการเผานั่นเองนะครับดูซิว่ามันจะสามารถเผาได้จริงๆหรือเปล่านะครับและระหว่างรอเราทำการเสกรถไฟออกมาเลยละกันนะครับรู้สึกว่านี้น่าจะเป็นโบกี้ถ่านนะครับเดี๋ยวเราเอาหัวรถจักรออกมาก่อนปึ๊บโอ้โห สีสวยงามมากเลยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีควันออกมาหรือเปล่านะครับแต่ดูจากรูปภาพแล้วผมคิดว่ามันน่าจะออกมาได้นะครับโอเคครับอันนี้น่าจะเป็นโบกี้ที่ไว้สำหรับพวกถ่านในทำนองนี้เนาะแล้วก็เชือกแล้วคุณผู้ชมปึ๊บ หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะคลิกไม่ได้โอเคหนึ่ง แล้วก็โบกี้นี้นะฮะอ่าเรียบร้อยฮะทำการเชื่อมโบกี้กันนะครับแล้วก็โบกี้นี้คืออะไรเอ่ยเนี่ยดูสิอืมอันนี้มันเป็นเหมือนโบกี้เดียวไว้ปิดตอนท้ายเลยคุณผู้ชมเนาะเอแล้วด้านในนั้นมีโต๊ะ craft ด้วยคุณผู้ชมว้าวอ๋อแต่ว่าใช้งานไม่ได้นะฮะนั่งได้อย่างเดียวนะครับแล้วโบกี้นี้ล่ะโอ้ โบกี้นี้สิเอาไว้สำหรับรับคนโดยเฉพาะนะครับโอเคทำการเชื่อมโบกี้กันนะฮะแล้วก็โบกี้นี้เดี๋ยวก่อนนะโบกี้นี้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> คลิกไม่ได้ <laughs> โบกี้นี้เชื่อมกับโบกี้นี้นะฮะเรียบร้อยนะฮะอ่าไหนดูซิว่ามันจะหลุดไหมนะฮะก็ไม่หลุดนะเออเวลาเดินผ่านโบกี้แล้วมันจะรู้สึกหนืดๆด้วยนั่นเองนะครับโอเคไหนดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้นี่เป็นด้านในเนาะจะมี speed นะฮะบอกเวลานะครับสถานะคือต้องการเชื้อเพลิงนะครับและอันนี้น่าจะเป็นหลอดน้ำนั่นเองนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันจะเผาได้จริงๆหรือเปล่านะครับโอเคเผาเรียบร้อยแล้วนะฮะระหว่างรอเราก็ไอ้นี่ไปละกันเดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะฮะถ้าเกิดได้นะเดี๋ยวเราจะไปทำการตัดต้นไม้เพิ่มนั่นเองนะครับโอเคดูซิว่าจะใช้งานได้ไหมปึ๊บโอ้ได้ฮะคุณผู้ชมแต่เหมือนกับว่าได้น้อยมากๆนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้โหเครื่องแม่งทำงานแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะสุดยอดว่ะอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วเครื่องมันทำงานไปแล้วนะแต่ว่ารถไฟยังนิ่งอยู่นะโอ้สุดยอดเลยฮะคุณผู้ชมแม่มีคงมีควันด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอทำการตัดไม้เพิ่มก่อน <laughs> โอ้ตาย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 แหมไม่รู้ว่าใส่ไปปุ๊บแล้วมันจะเคลื่อนที่เลยนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้มันก็ยังอยู่กับที่นะเออไม่แน่มันอาจจะไม่ไปไหนก็ได้นะครับโอเคครับทำการขุดก่อน ปึ๊บโอ้ยนี่เราก็ได้มาเยอะเหมือนกันเนี่ยโอ้ได้มาแปดแล้วคุณผู้ชมโอเคครับอู้ด้านล่างมี dungeon ด้วยนะครับด้านล่างก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมไม่แน่เราอาจจะเจอโคก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวก่อนนะให้รถไฟมาทำงานไปก่อน <laughs> อ่าปึ๊บเอามาครับอืมทำการเผาเลยนะครับทำการกินอาหารแล้วคุณผู้ชมอ่าโอเคครับหลังจากที่เรากินอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำกันอ่าเราต้องไปตักน้ำมานะครับเดี๋ยวเราต้องทำการคราฟเป็นถังก่อนนะครับโอ้รู้สึกว่าเวลาจะเราจะไปไหนทีนี่มันน่าจะเป็นอุปสรรคมากเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะสองสามสี่ห้าอุ้ยมันเยอะขนาดนั้นเลยเนี่ยหก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะฮะโหเอามาสิบถังเลยนะครับอู้เยอะจริงๆนะครับโอเคแล้วน้ำแล้วน้ำมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเออนั่นนะสิแต่เหมือนกับว่าแถวนี้ก็น่าจะมีน้ำอยู่นะครับโอเคไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอมาดูในนี้ก่อนนิดนึงนะฮะคือมันคาใจมากเพราะถ้าเกิดในนี้มันมีโคก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะฮะแม่ไม่มีโคมีแต่เหล็กนะฮะโอ้เจอแล้วคุณผู้ชมมีโคจริงด้วยฮะโอ้ดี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 นะฮะเจอโคนี่เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีแค่รถไฟคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะฮะมีสองคันเลยทีเดียวนะครับเราควรที่จะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนั่นเองนะครับดีแล้วที่เราได้ทำการล็อกเวลาไว้ด้วยนะฮะโอเคครับทำการขุดไปเลยโอ้ได้มาสิบแล้วคุณผู้ชมอ่าสิบเอ็ดครับสิบสองแล้วครับสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะฮะสิบแปดนะครับโอเคสิบเอ็ดอันอู้รถไฟระเบิดหรือเปล่าใช่หรือเปล่าครับคุณผู้ชมเหมือนกับว่ามันร้อนมากจนเกินไปนะฮะเพราะมันไม่มีน้ำด้วยใช่หรือเปล่าครับคุณผู้ชมมันมีการแจ้งเตือนนะฮะใช่หรือเปล่าวะถ้าเกิดใช่นี่ชิบหายแล้ว <laughs> รถไฟระเบิดเหรอแสดงว่ามันร้อนมากเลยนะเออถ้าเกิดมันไม่ร้อนจริงนี่มันคงไม่ระเบิดนะฮะระเบิดจริงๆด้วยฮะคุณผู้ชมโอ้โห โอ้ยตายแล้วเนี่ยไม่มีหัวขบวนจะทำยังไงเลยเนี่ยโอ้โหแต่ว่าเรามีตรงนี้เพิ่มนะเออเราใช้คันนี้ก็ได้นะฮะโอเคครับทำการเอาหัวรถจักรคันนี้มาก่อนละกันเนาะเป็นสีฟ้าเลยนะฮะผมเห็นสีฟ้าคันนี้แล้วผมนึกถึงเมื่อก่อนเลยนะฮะสำหรับใครที่เคยดูการ์ตูนนะฮะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเมื่อก่อนนะครับเขาเรียกว่าการ์ตูนเอ่อโทมัสนะฮะเป็นรถไฟที่มีหน้านะครับแล้วมันก็จะพูดกันคือหนังเรื่องนั้นคือแบบผมชอบมากๆเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มันก็มีแหละแต่ว่ามันเริ่มจะสมจริงเกินไปแล้วแล้วมันมันมันไม่ค่อยโอเคอะ <laughs> เนะจริงๆนะคุณผู้ชมคือมันสมจริงเกินไปอ่ะเออคือมันไม่ค่อยโอเคอ่ะนะสำหรับตัวผมแล้วผมชอบยุคเหมือนเมื่อก่อนนะเหมือนพวก Tom and Jerry หรือว่าจะเป็นอ่าพวกอะไรอ่ะสกูบี้ดูอะไรทำนองเนี้ยนะฮะคือผมชอบแบบไลฟ์สไตล์เมื่อก่อนนะมันจะสนุกมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวนี้มันสมจริงสมจังนะฮะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับโอเคฮะทำการเอาไอ้นี่ออกมาก่อนนะอุ้ยเรามีโบกี้เยอะแยะเลยนะที่เราจะพ่วงในวันนี้นะครับเดี๋ยวกันนะปึ๊บเรียบร้อยครับเหมือนกับว่าโบกี้นี้มันจะไว้พ่วงสำหรับอ่าพวกยกถ่านมั้งนะคุณผู้ชมโอเคครับทำการเชื่อมโบกี้นี้ก่อนโอ้ fuck oh my god มันซ้อนกันเลยฮะคุณผู้ชมปึ๊บเรียบร้อยฮะน่าจะโอเคนะอ่าน่าจะเชื่อมกันแล้วนะครับต่อไปก็เอาโบกี้นี้ก่อนละกันเนาะอ่าดูซิว่ามันไหลมาได้ไหมโอ้ไหลได้ใช่ปะงั้นเราคงต้องดันนะฮะจะดันยังไงล่ะฮะคุณผู้ชมเออจริงไหมงั้นไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมขอทำการเอารถไฟขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปตักน้ำกันนะฮะเดี๋ยวอันนี้เราทำการเก็บไว้อ่ะไอ้พวกนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ว่านี้น่าจะได้ใช้อยู่อ่ะทำการเผาเพิ่มไปนะครับปึ๊บเรียบร้อยอ่ะโอเคฮะได้ตอนนี้เรามีถังน้ำอยู่สิบถังนะฮะซึ่งแถวนี้ก็น่าจะมีน้ำนะแถวนี้ก็น่าจะมีน้ำนะฮะเดี๋ยวเราลองหาน้ำแถวนี้ดูนะครับโอ้แถวนี้ก็มีแหละเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปตักน้ำมันก่อนเลยฮะคุณผู้ชมนะ เวลาเราจะผ่านไปครั้งหนึ่งนี่ถือว่ายากลำบากมาก <laughs> โอเคทำการตักน้ำเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับคุณผู้ชมแน่สิบถังนี่ถือว่าไวเหมือนกับโกหกเลยนะครับโอ้เส้นทางถือว่าเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเรารีบตักน้ำแล้วเราก็รีบไปผจญภัยกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เสียเวลามามากพอแล้วนะฮะโอเคครับตอนนี้เราอยู่หน้ารถไฟแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยดีเชื่อมแล้วนี่หว่า โอเคครับเข้ามาอยู่ด้านในนะฮะแล้วก็ทำการอ่าใส่น้ำก่อนแล้วกันเนาะอ่านี่ฮะปึ๊บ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 อ่าเรียบร้อยครับเต็มต้องเต็มเต็มไหมโอเคครับเต็มพอดีเลยครับคุณผู้ชมโอ้สุดยอดมากครับนี่ทำการใส่เชื้อเพลิงไปเลยนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะโอ้โหสถานะนี่ถือว่ารถไฟไม่ร้อนเลยนะฮะจะมีสถานะบอกอยู่ด้านล่างข้างๆน้ำนั่นเองสถานะตอนนี้ถือว่าหลอดสีแดงเนี่ยน้อยน้อยนะฮะน้อยมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้เรามีโบกี้อยู่ใช่ไหมอ่าแล้วเราเคลื่อนที่ก่อนนะคุณผู้ชมอ่าเคลื่อนไปดิสนึงอ่าเราจะได้ใส่โบกี้อื่นได้นั่นเองนะครับแต่เหมือนกับว่าเราจะเชื่อมหลายโบกี้เกินไป <laughs> ทำให้รถไฟนี่มันไปช้ามากๆเลยนะฮะเอ๊ะมันมาช้าจังนะหนูอ่าเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วครับแล้วก็นะเบรกเบรกรู้สึกว่าการเบรกของโบกี้นี้นะฮะค่อนข้างจะง่ายดายมากเลยนะครับไอ้ยืดโอ้ยลุง โบกผมทำไมเนี่ยผมกำลังจะไปเลยโหลุงอะไรเนี่ยมาโบกผมได้ไงเนี่ยโอ้โหเนี่ยดู ดูดิลุงของที่ผมต้องส่งเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะไหนต้องส่งผู้โดยสารอีกโอ้ค่าผ่านทางสี่ร้อย สี่ร้อยเดี๋ยวกันนะลุงไอ้สี่ร้อยนี่มันจำนวนมันคุ้นๆนะเออสี่ร้อย สี่ร้อย <laughs> ลุงเห็นผมไหมเนี่ยผมใส่ชุดสีน้ำเงินเลยนะแน่ลุงอย่าอย่ามาเล่นกับผมนะเหมือนกับว่ารถไฟผมจะเคลื่อนที่เองหรือเปล่าวะคุณผู้ชม <laughs> โอเคฮะน่ากลัวมากๆนะครับเดี๋ยวเราเอาโบกี้นี้ก่อนเนาะคุณผู้ชมอ่าปึ๊บแล้วก็เชื่อมเดี๋ยวกันนะ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะเชื่อมไม่ได้อะว้าวโอเคได้แล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้อ่าเรียบร้อยครับแล้วเราก็ดันไปปึ๊บนี่ฮะเพียงแค่นี้มันก็เชื่อมแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็โบกี้นี้นะฮะปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับอ่าทำการดันไปอืมแค่นี้ก็เชื่อมแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนนะหัวรถจักรเราไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ยไปโคตรไวเลยเนาะอันนี้น่าจะเป็นไม้นะฮะส่วนในนี้น่าจะเป็นหินนะฮะใช้คำว่าน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็อันนี้ฮะปึ๊บเรียบร้อยครับอ่าดันไปดันไปนะฮะโอ้โหโบกี้เยอะมากๆนะฮะปึ๊บปึ๊บโอเคครับแล้วก็อึ๊บดันไป นะฮะแล้วก็โบกี้นี้นะฮะโอ้ รู้สึกว่าใกล้แล้วครับคุณผู้ชมใกล้ที่จะถึงความจริงแล้วนะฮะเริ่มใกล้จะสุดแล้วนะครับโอเคในที่สุดก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอ้ตอนนี้หัวรถจักรผมนี่เนี่ยอยู่ทางโค้งแล้ว <laughs> ไปแล้วนะลุงโอ้ผมไม่ให้ลุงหรอกสี่ร้อยอ่ะโอ้อยู่ดีก็มาเก็บเฉยเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปฟ้องคนอื่น <laughs> ไปนะคุณผู้ชมตอนนี้รถไฟเริ่มออกตัวแล้วนะฮะโบกี้นี้ถือว่าอีกยาวไกลเลยนะฮะอ่าทำการเชื่อมไปนะฮะโอ้ทางโค้งทางโค้งถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับตอนนี้เรากำลังใช้ความเร็วอยู่ที่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะห้าสิบแล้วครับคุณผู้ชมอ่าลงเนินฮะทางโค้งนี่เราต้องเบาๆหน่อยนะครับปี๊ดนี่มันต้องเบาๆในรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้เราก็ยาวๆไปนะคุณผู้ชมโอ้โห โบกี้นี้ถือว่ายาวไปนะฮะรู้สึกว่าเสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมอันเดี๋ยวผมทำการเพิ่มเสียงให้ละกันนะครับเดี๋ยวก่อนนะต้องเพิ่มเสียงที่เอ่อ music นะฮะ อ่า music นะครับทำการเพิ่มไปสักประมาณสี่สิบแล้วกันเนาะคุณผู้ชมอ่าโอ้ได้ยินชัดเจนเลยฮะได้ยินเสียงเป็นเครื่องจักรเลยชุกชักชุกชักชุกชักนะฮะโอ้ดีมากเลยครับคุณผู้ชมอ่าโบกี้นี้ถือว่ายาวไปนะฮะตอนนี้เรากำลังใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ my god ตอนนี้ผมกำลังมีปัญหานะฮะอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหทางโค้งนี้ถือว่าทำให้ผมวิบัติแน่นอนเลยนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นอุปสรรคอุปสรรคสำหรับผมมากเลยนะกับสำหรับโบกี้คันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะเอาไปทางไกลดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนู้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวครั้งนี้เราทำการใช้ game mode ไปเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเออดูจากสภาพแล้วคงจะอีกยาวไกลเลยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราทำการใช้ game mode ไปเลยนะฮะเอ้ยเดี๋ยวผมกลัวว่าทางโค้งนั้นมันจะทำให้เรามีปัญหานะฮะงั้นเราเอาเป็นว่าเราจะมาเชื่อมเส้นทางที่สองเลยละกันก็คือตรงนี้อ่ามาเชื่อมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วางตรงนี้นะฮะวางตรงนี้เนาะแล้วก็คันนี้นะครับแล้วก็นะอย่างแรกเลยคือเราต้องเชื่อมก่อนนะฮะปึ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็นี้แล้วก็นี้นะฮะอ่าทำการเชื่อมอึ๊บดันไปอ่าเรียบร้อยฮะเป็นแค่นี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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 อย่าอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกนะเชื่อมปึ๊บเรียบร้อยครับแน่นึกว่าจะยากนะฮะแล้วก็สีเขียวนะฮะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่ติดอ่าติดแล้วครับคุณผู้ชมอ่าทำการเชื่อมไปนะครับแล้วก็สีชมพูอ่าเป็นการเชื่อมโบกี้ที่ค่อนข้างจะยากน่าดูเลยนะฮะแล้วก็อันนี้นะฮะจริงๆอันนี้ก่อนไม่ใช่เหรอวะเออผมก็เชื่อมผิดนะฮะปึ๊บแล้วก็อันนี้อ่าทำการเชื่อมไปนะฮะแล้วก็อันนี้อีกสักอันนึงแล้วกันเนาะคุณผู้ชมอ่าถือว่าไหนๆเชื่อมไปแล้วนะฮะก็เชื่อมสองโบกี้ไปเลยนะครับแล้วก็น้ำไม่ติดอีกแล้วนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะอึ๊บอึ๊บไม่ติดโอเคติดละนะฮะโอเคครับทำการดันไปนะครับเพียงเท่านี้เราก็น่าจะใช้งานได้แล้วแล้วก็ทำการเคลียร์ไปแล้วคุณผู้ชมอ่าเอาน้ำมาสักประมาณเอ่อแปดถังเลยนะฮะอ่ะเก้าถังเลยดีกว่านะทำให้มันเต็มช่อง inventory ไปเลยนะครับโอ้โหโคตรจะอุปสรรคเลยนะฮะ แล้วก็นี้ปึ๊บเรียบร้อยครับเราสามารถใส่ใส่ลาวาแทนได้ไหมคุณผู้ชมเออนี่ก็ไม่รู้นะคือเหมือนกับว่าเราใส่ลาวาเป็นเชื้อเพลิงทำนองนี้นะฮะใช้แทนถ่านแม่งเลย <laughs> โอเคฮะเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ถ่านมานะฮะปึ๊บเอามากองหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ทำการใส่ไปเลยอือหือตอนนี้เชื้อเพลิงเต็มแล้วปูนปูนรถไฟออกแล้วจ้า เดี๋ยวกันนะทำไมแม่งไม่ไปวะ <laughs> ไปยังโอ้โหต้องรอเครื่องให้มันร้อนด้วยเนี่ยคุณผู้ชมร้อนไปก็ระเบิดเกิดเย็นไปก็ออกตัวไม่ได้นะครับเอ๊ะทำไมมันไปไม่ได้วะคุณผู้ชมหรือว่าผมไป unlock อะไรหรือเปล่านะฮะไปได้ยังอ่าไปได้นะคุณผู้ชมไปได้แล้วไปได้แล้วอ่าไปเลยจ้าไปเลยจ้า ขบวนเริ่มเคลื่อนแล้วครับคุณผู้ชมนะอาจจะมีหลายโบกี้นะฮะทำให้มันเคลื่อนช้านั่นเองนะครับอ่าเริ่มดึบๆไปแล้วเริ่มดึบๆไปแล้วนะฮะอ่าตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสามสิบแล้วนั่นเองนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เบรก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 ทำไมมันมีแค่สามโบกี้ละนุ่มฮะหมายความว่าอย่างไรนะครับเอแล้วโบกี้ที่อื่นมันหายไปไหนหมด <laughs> โอ้ยตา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 ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วผมต้องมาวิ่งเก็บโบกี้อื่นอีกนะฮะมันเสียเวลาไหมเนี่ยโอ้ตายตายตายแล้วต้องมาดันหลังโบกี้อื่นอีกนะฮะอ่าดันอีกอืบอ่าเป็นยังไงแล่นหรือยังโอ้แล่นแล้วฮะคุณผู้ชมปึ๊บอ่าเชื่อมไปเลยนะฮะปึ๊บเรียบร้อยครับผมคิดว่าตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะฮะพร้อมยังไหนดูซิโอ้ยังไม่พร้อมเลยนี่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมมึงไหลกลับไป <laughs> อืมเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมมันไหลกลับไปเฮ้ยเออแปลกดีฮะพวกโบกี้เนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเบรกเบรกเบรกปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ่าเราจะเชื่อมแล้วนะ โอเคเชื่อมยัง จะบอกนะยังไม่ได้เชื่อมอีกอะ เดี๋ยวก่อนนะอึบ แล้วก็อึบอ่ะดูซิว่าเชื่อมยังฮะคุณผู้ชมอ่าดันไปปึ๊บน่าจะเชื่อมแล้วนะฮะถ้าเกิดไม่เชื่อมก็เรื่องของมึงแล้วกัน <laughs> อุ้ยเกลียดจะเชื่อมเลยเนี่ยโอ้โหเชื่อมแล้วก็เชื่อมไม่ได้นะฮะเอ๊ะมันติดปัญหาอะไรนะฮะเชื่อมยังโอ้ไกลนะคุณผู้ชมไกลละเชื่อมได้ไหมปึ๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้นะฮะอ่าแล้วก็อันนี้นะครับคือเชื่อมหลายรอบเลยนะเออแต่ว่ามันไม่ค่อยจะได้เลยนะฮะโอเคฮะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าโบกี้อื่นเราก็ทุบทิ้งไปเลยละกันนะครับมีแค่นี้เราก็น่าจะพออ้าว ไอ้นี่ก็หลุดอีก โอ้โห โอ้ยแม่งเป็นโบกี้ที่ค่อนข้างจะทรมานแล้วก็รันทดจริงๆเลยนะฮะโอเคมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะโอเคผมตกใจผมนึกว่าอันนี้มันไม่ไปนะฮะไปเลยจ้าสามโบกี้ปูนปูนนะฮะสวัสดีครับลุงอ่าดีนะลุงไม่เก็บค่าธรรมเนียมผม <laughs> นะฮะโอเคไปกันเลยครับคุณผู้ชมอ่าไหนดูซิอู้มีทางโค้งนะฮะแวบอ่าเป็นไงนะครับคุณผู้ชมโอ้สะพานฮะอันนี้เป็นสะพานไม้ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เดินผ่านมาเลยนะฮะอืมเมื่อกี้เราไม่ได้สังเกตนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางโค้งเด้อทางโค้งแน่ทางโค้งเราต้องเบาๆหน่อยฮะอืม โอเคฮะแล้วก็ไปเรื่อยๆฮะคุณผู้ชมอ่าฟิวโอ้โหตอนนี้ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะฮะตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับอ่าเบรกหน่อยเบรกหน่อยให้เหลือสักประมาณสี่สิบละกันนะฮะดูจากสภาพแล้วทางโค้งนี้ค่อนข้างจะวิบัตินะครับโอ้โหทางยาวนะฮะเหยียบไปเลยพี่สองร้อยไปนะฮะอ่ารู้สึกว่าเบรกเรานี้น่าจะแบมโบนะฮะรู้สึกว่าเบรกปุ๊บนี่คือเบรกปั๊บเลยนะฮะแต่เกิดคันเร่งนี่กว่าจะมาได้นี่ต้องรอรอบ ระดับนี้ต้องรอรอบเลยนะคุณผู้ชมรถไฟอ่ะเออไม่ใช่ว่าคิดจะเบรกก็เบรกนะฮะไม่ได้ไม่ได้นะครับรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเข้าโค้งเร็วเกินไปเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่ามันจะหลุดเส้นทางนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะฮะอ่าทางนี้ครับทางนี้โอ้ใจเย็นใจเย็นพวกโอ้โห เร็วเหลือเกินนะตอนนี้เราใช้ความเร็วไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะอ่าหนึ่งร้อยสามสิบแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ทางโค้งโค้งเดียวเนี่ยเหมือนกับว่ายังทำได้ดีอยู่นะแต่เกิดมีหลายโค้งเนี่ยรู้สึกว่าจะเบรกโอ้โห ดีนะลดลงมาเหลือห้าสิบพอดีเลยนะครับอ่าทางยาวนี้น่าจะอิ่มใจ <laughs> อ้าวไปเลยครับคุณผู้ชมอ่าร้อยนะฮะคุณผู้ชมอ่าร้อยยี่สิบแล้วครับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะฮะร้อยสี่สิบย่างโอ้ยังนะครับคุณผู้ชมปึ๊บอ่าแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะทางโค้งนี้มีโค้งเดียวใช่ไหมอ่าโค้งเดียวฮะแล้วก็ขึ้นทางนี้นะครับแล้วก็วัดมาทางนี้นะฮะโอ้ทำไมมันงงจังวะ <laughs> ไปไปมามานี่แม่งก็วนกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะนะโอ้โหมีลอดถ้ำนะคุณผู้ชมโอ้สุดยอดฮะปูนปูนนะมีลอดถ้ำแล้วก็โค้งของมรณะ <laughs> โอ้โหแล้วก็โค้งนี้นะฮะถือว่ารถไฟคันนี้ทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็มาคันนี้อีกฮะอ๋อ ปึ๊บโอ้โห ไปอย่างดีเลยนะเหมือนกับว่ามันจะทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับอันนี้คือมากที่สุดแล้วนะที่เท่าเท่าที่เราวัดอยู่ตอนนี้นะฮะคือหนึ่งร้อยสามสิบแปดถ้าเกิดมากกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะฮะน่าจะแม็กอยู่แค่นี้แหละนะครับเราคงต้องใช้รถไฟ ซุปเปอร์นะฮะอ่าทางโค้งนี้ฮะอ่าระวังหน่อยครับปูนนี่ถึงสถานีอย่างปลอดภัยนะครับโอเคผมเลยนี่คือคร่าวๆของคอนเซปต์นี้นั่นเองนะครับนี่คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารถไฟมีอยู่ภายใน Minecraft นั่นเองนะครับบอกได้คำเดียวแล้วผมว่าโคตรจะมันเลยทีเดียวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาอยู่เป็นพรีเซนเตอร์กับผมก่อนแม่จะไปไหนวะนะครับก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ